นี่ครับออลลี่สบู่ว่านหางจระเข้น้ำผึ้งนะครับผมขนาด100 กรัมเราก็ขายในราคา79 บาทนะพี่ๆเพื่อนทุกคนครับเน้นย้ำครับผม1ก้อน79 บาทขนาด100 กรัมนะครับผม เราก็ปักไว้ในตะกร้าให้พี่ๆเพื่อนแล้วนะครับผมถ้าสั่งซื้อ2ก้อนในราคา150 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเช่นกันนะครับผมฝากด้วยนะครับและ เรายังมี เซรั่มสาหร่ายแดงต้นเลือด มังกรด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ ปริมาณ 15 ml นะครับพี่ๆเพื่อนทุกคนครับผมฝากด้วยนะครับผมนี่ครับเราก็ขาย1ขวด150 บาทเช่นกันครับผม ฝากด้วยนะครับถ้าสั่งซื้อ2ขวดก็290 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยเช่นกันนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับผม เรายังมีครีมบำรุงหน้าสาหร่ายแดงด้วยนะครับผมขนาด12 กรัมเราก็ขายอยู่150 บาทนะครับผม150 บาทถ้าสั่งซื้อ2กระปุก290 บาทนะครับผม ฝากด้วยนะครับ นี่ครับสำหรับคนที่ทำงานไปเจอแดดเจอแสงเจอมลพิษต่างๆเราก็มีครีมกันแดดขนาด12 กรัมนะครับผม นี่ครับในราคา150 บาทเหมือนกันนะครับผมฝากด้วยนะครับถ้าสั่งซื้อ2หลอดก็290 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเช่นกันนะครับผม ผมเพิ่งมา ลองไลฟ์ตอนตี 5นี่นะครับผม เสียงก็อาจจะพูดขาดๆหายๆหน่อยเนาะนะครับผม ตั้งใจไว้จะไลฟ์ตอนตี 5ทุกวันเลยนะครับผมแล้วก็หยุดประมาณตี 5:40เพราะผมต้องอาบน้ำไปทำงานประจำด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆสามารถจับคู่เซตนี้ก็ได้จับคู่เซตไหนให้ทุกก้อนเลยนะครับผมสินค้าเราก็ปักไว้ในตะกร้าให้พี่ๆเพื่อนๆแล้วนะครับผม และเรายังมีเซรั่มด้วยนะเซรั่มสาหร่ายแดงด้วยนะครับผมต้นเลือดมังกรครับผมฝาก ราคา150 บาทครับผมไม่เหนียวเนินนาซึมซับได้เร็วมากเลยนะครับผม ฝากด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอเรายังมีครีมบำรุงหน้าสาหร่ายแดงด้วยนะครับผม ขนาด12 กรัมก็150 บาทนะครับและเรายังมีครีมกันแดดครับผมปกปิดริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยครับกันน้ำ กันเหงื่อจากการทำงานครับไม่ทำให้เกิดคราบด้วยนะครับไกลเกลี่ยเบาบางมากตัวผมเองก็ใช้นะครับผมใช้ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะครับผมเพราะตัวผมก็ขับรถส่งของทำงานประจำอยู่ครับตัวผมก็ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับผมใช้ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะครับผม ขอแค่พี่ๆเพื่อนกล้าเปิดใจพอครับผม จะเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับหรือสั่งซื้อไปให้แฟนก็ได้ครับคุณจะหลงรักแฟนมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผม ฝากด้วยนะครับเซ็ตนะครับผม เราก็ปักราคาตะกร้าไว้ในตะกร้าให้พี่ๆเพื่อนๆแล้วนะครับผมสามารถจับคู่เซตไหนก็ได้ครับเรามีส่วนลดหมดครับผมเท่านั้นยังไม่พอเรายังมีคูปองส่วนลดให้พี่ๆเพื่อนอีกนะครับผมสามารถจับคู่อย่างนี้ก็ได้ครับก็210 บาทเหมือนกันครับผม หรือว่าอย่างนี้ก็290 บาทครับผมนี่290 บาทครับเราจับคู่ให้หมดเลยนะครับผม290 บาทหมดครับหรือว่าอย่างนี้ก็ นี่ครับ ก็420 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเช่นกันนะครับผมฝากด้วยนะ หรือว่าอย่างนี้ก็370 บาทนะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเช่นกันครับผม ฝากสินค้าของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอแค่พี่ๆเพื่อน กล้าเปิดใจครับเราก็ปักไว้ในตะกร้าให้พี่ๆเพื่อนๆแล้วนะครับผม